กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์นัทและวันนี้เราอยู่เกม Pet Simulator X เหมือนเดิมนะครับผม เรายังไม่ห่างหายจากเกมนี้เนาะก็ <laughs> มีไปเล่น map อื่นอยู่บ้างนิดหน่อยนะ เพื่อที่จะไม่ทิ้ง map นั้นไปนะครับผม ก็มีหลาย map ที่ผมชอบอะอยู่สาม map ตอนเนี้ย มีสาม map ที่ผมชอบตอนนี้นะผม ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยคอนเทนต์ของผมก็คือการที่ผมจะมาสอนคุณฟาร์มเงินโซนใหม่ไปพร้อมๆกับการฟาร์มเพชรนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมไปเจอด้วยตัวของตัวเองเลยนะครับผม นะ AFK ฟาร์มเพชรแล้วก็ฟาร์มโซนใหม่ไปด้วยนะครับผม อย่างแรกที่คนต้องทำเนี่ยก็คืออย่างน้อยอ่ะทุกคนต้องมีสัตว์เลี้ยงนะผมอย่างน้อยคือ damage ประมาณ หนึ่งร้อยนะผม ถ้าทุกคนมีสัตว์เลี้ยงที่ damage หนึ่งร้อย อย่างเช่นอ่า Imperial Dragon เนี่ยที่อัปเกรดเป็น Dark เนี่ยหนึ่งร้อยนะผมอย่างถ้าคุณมีนะอืมอย่างน้อยเนี่ยคุณต้องมีอยู่สองตัวนะครับผม หรือไม่ก็ให้ครบทั้งทีมเลยเพราะว่ามันจะเป็นการสุ่มนะผม และอย่างต่อมาที่ทุกคนต้องทำเนี่ยก็คือเข้าไปที่ตั้งค่านะผม เลื่อนลงมาทุกคนจะเห็น Pet Standing อันนี้ปกติมันจะเป็นซิงเกิลอยู่แล้ว ถ้าใครปรับเป็น all นะผมให้ทุกคนปรับกลับเป็นซิงเกิลเนาะ all คืออะไร all คือเมื่อเรากดคลิกที่พวกอ่าเงินอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ตรงเนี้ยปุ๊บสังเกตว่าเห็นไหมมันจะไปหมดเลยนะผมให้เราปรับเป็น all ให้เราปรับเป็น single นะผม single คือไปแค่ตัวเดียวอย่างนี้นะผมเห็นไหมมันจะพุ่งไปแค่ตัวเดียวนะผม แล้วเมื่อคุณทำทั้งสองอย่างที่ผมบอกสองข้อนั้นที่ต้องมีที่ถ้าคุณทำได้แล้วก็คือหนึ่ง damage สัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องให้หนึ่งร้อยขึ้น ถ้าจะปรับตามผมนะ แต่ถ้า damage น้อยกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยอ่าทุกคนต้องปรับเวลาเอาเองนะผมผมไม่รู้ว่าต้องปรับเท่าไหร่เนาะแต่ของผมเนี่ยคือหนึ่งร้อยบวกขึ้นอยู่แล้วนะผม และอย่างที่สองเนี่ยทุกคนต้องปรับตั้งค่านะผมให้กลายเป็นซิงเกิลนะผม Pet Standing เนี่ยให้กลายเป็นซิงเกิลนะผม และอย่างต่อมาเนี่ยทุกคนต้องปลดล็อกอ่าสองโซนนี้นะผมใช้เพชรปลดใช้เพชรซื้อเอ้ยไม่ใช่ดิอ่ะโซนนี้ผม Treat Entry นะผม Entry นะผมก็คือโซนใหม่นะผมแล้วก็โซน Craft ทุกคนสามารถใช้เพชรในการปลดล็อกได้นะผมแล้วทุกคนก็กดไปที่โซนนี้ก่อนเลยนะผม ให้ทุกคนนะกดค้างนะผมอ่าคลิกเห็นไหมเห็นตรงกลมๆผมไหมอ่าให้กดค้างที่อ่ากล่องอันนี้นะผมเห็นไหมว่าสัตว์เลี้ยงเราจะไปหมดเลย แล้วให้ทุกคนวาร์ปไปที่ Craft นะผมอ่าแล้วส่วนตรงตามการตามการตั้งค่าตรงไอทางขวาเนี่ยของโปรแกรมนะผมเดี๋ยวผมจะมาบอกเนาะว่าตั้งค่าเท่าไหร่อ่ะอันนี้นะผมตอนแรกเนี่ยมันจะมันจะเป็นอย่างนี้นะผมนะถ้าคุณโหลดโปรแกรมมาครั้งแรกแล้วใช้ครั้งแรกเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณนี้ผมหนึ่งร้อยมิลลิวินาที ถ้าทุกคนมีพลังมีสัตว์ที่พลังโจมตีหนึ่งร้อยขึ้นให้ทุกคนปรับเป็นสองแล้วปรับเป็นวินาทีนะผมตามนี้เนาะแล้วให้ทุกคนเนี่ยวิ่งไปที่กล่องข้างหน้านี้นะผมเน้นย้ำว่าสัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยต้องหนึ่งร้อย up ทั้งทีมนะผมว่ามันจะสุ่มสัตว์เลี้ยงที่จะมาตีกล่องนะผมมันจะสุ่มมาเนาะอ่าให้เราแล้วให้เราอ่าหันให้เราตั้งหน้าจอดีๆนะผมหรือจะทำมุมมองไหนก็ได้แล้วแต่ของทุกคนเลยว่าจะเอาไหน แล้วก็ให้เอาจุดๆเนี้ยไปชี้ที่กล่องนะผมแล้วก็กดเริ่มได้เลย อ่า เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงผมจะมาตีแล้วนะครับผม อ่ารอบนี้มันมาเป็นอ่าตัวคอมพิวเตอร์กับตัวไอ้นี่นะผมอ้าวไอ้นี่มันมาสามตัวเลย โอเค เดี๋ยวส่งไปตัวหนึ่งก่อน เพราะว่าเราใช้แค่สองตัวพอ ส่งไปตรงนี้ตัวหนึ่ง ปึ๊บ โอเค เราใช้แค่สองตัวนะผม โอเค กลับไปที่เครปนะผม แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยค้างไว้งี้เลย เราเอามาแค่สองตัวแบบนี้พอเนาะ คือแค่สองตัวเนี่ยก็เหลือเฟือแล้ว ถ้า damage ของคุณหนึ่งร้อยขึ้นเนาะ อ่า แล้วทุกคนยืนประมาณนี้นะผม ยืนกับขอบวง แล้วก็กดเริ่มอีกรอบนะผม ปึ้งเห็นไหม มันจะตีแค่ตัวแรกเนี่ยมันก็สามารถตีพังได้แล้ว แต่ถ้าตีไม่ทันเนี่ยตัวที่สองก็จะไปตีช่วยเห็นไหม เห็นไหมมันจะใช้แค่สองตัวเท่านั้นนะผมในการตีกล่องกล่องนี้เนาะ แต่เน้นย้ำนะครับผมคือพลังของสัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยต้อง damage หนึ่งร้อยขึ้นนะผมถึงจะ เอ เอฟ เค ฟาร์มเพชรแล้วก็ฟาร์มอ่าในส่วนของเงินในโซนใหม่ได้นะครับผมแต่ถ้าทุกคน อ่าไม่มีสัตว์เลี้ยง damage หนึ่งร้อยขึ้นเนี่ยทุกคนก็ต้องอ่าปรับระยะเวลาตรงเนี้ยตามสัตว์เลี้ยงของตัวเอง ถ้าสัตว์เลี้ยงยิ่งตีช้าเท่าไหร่ก็ต้องปรับเท่านั้นนะผมอย่างสมมติสัตว์เลี้ยงประมาณ ห้าสิบ สี่สิบอะไรประมาณนี้ก็ต้องประมาณอ่าห้า หกวินะผม อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าอาจะมีสัตว์เลี้ยงพลังโจมตีเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้า damage หนึ่งร้อยขึ้นแบบผมเนี่ยก็ปรับแค่สองวินาทีนะครับผม แต่ถ้า damage น้อยกว่าเนี่ยคือทุกคนต้องไป อ่าศึกษาเอาเองนะผมอันนี้ผมไม่สามารถบอกได้เนาะ โอเคก็ถ้าพอทุกคนอ่าจะไปกินข้าวหรือจะไปทำอะไรเนี่ยให้ทุกคน warp กลับไปที่ Trade Inventory นะผม แล้วก็เก็บตังค์นะผมเก็บตังค์พวกที่สัตว์เลี้ยงตรงนี้มันฟาร์มไว้นะผมเห็นไหม ตอนนี้ผมก็ได้ประมาณแสนหนึ่งเลย แล้วก็เก็บเพชรอีกนิดหน่อยนะผมเราก็จะได้ตรงนี้มาอีกนิดนึงนะ ก็รวมๆเนี่ยก็ได้เยอะนะผมก็นี่ประมาณนี้เลยนะผม อันนี้ก็คือสูตรในการฟาร์มเพชรแล้วก็ฟาร์มเงินของโซนใหม่ไปด้วยกันนะผมคือสูตรนี้เนี่ยคือว่าค่อนข้างดีนะผมแล้วก็มันทำให้เราฟาร์มเพชรได้เรื่อยๆไงฟาร์มเพชรได้เยอะมากๆนะผม เพชรเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรก็เอาไว้ใช้ตื้อเอาไว้ใช้อัปเกรดหรือซื้อตัวที่อยู่ในร้านค้า ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านเพชรผม อันนี้คือผมฟาร์มแค่สิบนาทีเนี่ยผมตอนแรกอ่ะผมมีอยู่ที่ผมมีผมมีอยู่แค่ล้านห้านะแต่ตอนเนี้ยอยู่ที่ล้านเจ็ดแล้วนะครับผมฟาร์มแค่สิบนาทีเองของผมสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยอาจจะฟาร์มนานกว่านี้นะผมถ้าสัตว์เลี้ยงคุณอ่า ด้อยกว่าผมนะ อืมอาจจะฟาร์มนานกว่านี้แต่ถ้าสัตว์เลี้ยงคุณดีกว่าผมเนี่ยคุณฟาร์มได้เร็วกว่าผมแน่นอนนะผม ก็เอาสัตว์เลี้ยงมาแค่สองตัวแบบนี้เหมือนผมนะผมแล้วก็ เอ เอฟ เค ฟาร์มแบบนี้เลยนะผม อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกสักรอบเนี่ยแบบเนี้ยปุ๊บพอสัตว์เลี้ยงตีใกล้เสร็จเห็นไหมตัวที่สองไปปุ๊บแล้วกล่องก็พังพอดี ตัวที่สามไม่ต้องมาครับผมใช้แค่สองตัวพอ ถ้าคุณ damage ร้อยขึ้นนะ ก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้นะผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมเป็นการแนะนำวิธีการฟาร์มทั้งสองโซนนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ